สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.นำคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชมผลดำเนินงาน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าแสนใหญ่คนแสนวิถีอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ซึ่งเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินได้มีการสาธิตแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากผ้าทอใยสับปะรด และนำสินค้าและผลิตภัณฑ์มาจัดแสดงและจำหน่าย อาทิผลิตภัณฑ์จากผ้าทอใยสับปะรด เช่นเสื้อ หมวก กระเป๋า หน้ากากผ้า พวงกุญแจ เป็นต้น
ครับขอเรียนว่านะครับเป็นภารกิจหลักของสปก.นะครับนอกจากเราจัดที่ดินให้แก่พี่น้องเกษตรกรแล้วนะครับสปก.เราเองยังมีพันธกิจนะครับคือ ต้องมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตพัฒนา อาชีพนะครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรที่สปก.จัดที่ดินไปแล้วอยู่ได้อยู่ดีมีความสุขในพื้นดินสปก.นะครับแล้วก็กลุ่มวิสาหกิจกลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นผลงานที่เป็นความภาคภูมิใจของสปก.เรานะครับ ด้วยการร่วมกันขับเคลื่อนระหว่างพี่น้องกับ ชาวสปก.เรานะครับจนสามารถพัฒนาต่อยอดให้ผ้าใย นะครับสับปะรด แห่งนี้นะครับกลายเป็นผ้าที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักกันทั้งประเทศซึ่งเราเองก็จะขับเคลื่อนกันต่อไปนะครับเพื่อพัฒนากันต่อไปให้ถึงที่สุดครับผม